สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉัน Ami ครูสอนหมอดูตาทิพย์พลังตัวเลขพญานาคราชนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะก็เป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีตุลนะคะระหว่างวันที่ สิบเจ็ด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะก็จะมุ่งเน้นดูนะคะดาวที่จรหรือเดินในช่วงเดือนนี้เป็นหลักเลยนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะก็มีดาวเดินอยู่นะคะเป็นดาวใหญ่หน่อยนะคะก็มีอิทธิพลค่อนข้างสูงก็คือดาวราหูและดาวอาทิตย์นอกจากนี้ก็มีดาวจรนะคะเป็นดาวลูกนะคะที่เดินอยู่นะคะอีกสามดาวก็คือดาวพุธดาว อังคารและดาวจันทร์นะคะทั้งห้าดาวนี้ค่ะก็ส่งผลต่อนะคะชะตาชีวิตด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปดูการพยากรณ์กันค่ะนอกจากนี้ค่ะดิฉันก็จะมีการดู พยากรณ์นะคะผ่านไพ่ยิปซีด้วยนะคะทั้งสองตำรานะคะก่อนที่จะไปดูนะคะการดูครั้งนี้ค่ะเป็นการดูแบบเกณฑ์ทั่วไปไม่ได้เจาะดวงชะตาของเพื่อนๆท่านใดโดยเฉพาะนะคะฉะนั้นไพ่ก็ดีตัวเลขก็ดีนะคะถ้าเป็นด้านดีก็เอาไปปรับไปใช้กับตัวเองได้นะคะสำหรับถ้าเป็นด้านลบๆตรงนี้ต้องใช้วิจารณญาณและก็อย่าประมาทกับชีวิตค่ะนะคะเรามาเริ่มจากไพ่ยิปซีกันก่อนเลยค่ะนะคะไพ่ยิปซีดิฉันจะดูด้วยกันเจ็ดใบค่ะนะคะไพ่ยิปซีเจ็ดใบนะคะอ่าเป็นหลักนะคะ มาดูกันเลยค่ะใบแรกนะคะอ่าใบที่สองค่ะ ใบที่สามนะคะใบที่สี่ค่ะใบที่ห้า หกค่ะ เจ็ดโอ้โหไพ่ดีหมดเลยนะคะไพ่ดีหมดเลยนะคะอ่ะมาดูนะคะ ชะตาชีวิตของชาวราศีตุลค่ะมาดูตั้งแต่ใบแรกก่อนเลยค่ะตำแหน่งใบแรกนะคะจะเป็นตำแหน่งนะคะในส่วนของตัวตนจิตวิญญาณของคุณโอ้โหเป็นม้าดีดเลยม้านะคะสื่อสารถึงความก้าวหน้าการเติบโตนะคะแต่ตกอยู่ในตำแหน่งจิตวิญญาณ ปกติแล้วนะคะถ้าไพ่ใบนี้ตกอยู่ในจิตวิญญาณนะคะจะหมายถึงอะไรรู้ไหมคะหมายถึงความก้าวหน้าการเติบโตคุณมักจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์คุณมักจะมองไปข้างหน้า นะคะมองไปข้างหน้ามองการเติบโตมองความก้าวหน้าและมักจะเป็นคนที่คิดเรื่องเงินเรื่องงาน นะคิดเรื่องเงินเรื่องงานนะคะเป็นหลักเลยบางครั้งก็มักจะมีเสน่ห์ด้วยมีความรักเข้ามาแบบไม่ขาดมือนะคะเขาเรียกว่าไม่ขาดมือคืออะไรนะคะไม่ขาดนะบันไดไม่ขาดนั่นเองนะคะไม่ขาดน้ำนะคะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้เนี่ยตำแหน่งจิตวิญญาณนะคะตำแหน่งจิตวิญญาณยังรวมถึงตำแหน่งนะคะในเรื่องของนะคะความคิดอารมณ์ความรู้สึกด้วยนะคะสื่อถึงช่วงนี้คุณจะมีความคิดความรู้สึกเรื่องงานโดดเด่นมากนะคะอยากมีการเปลี่ยนแปลงอยากมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอยากที่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ในช่วงนี้จะมองในเรื่องของการงานการเติบโตความก้าวหน้าเป็นหลักเลยในส่วนของจิตวิญญาณหรือตัวตนข้างในคุณหรือ เทวดาประจำตัวคุณค่ะกำลังจะสื่อสารอะไรให้กับคุณนะคะเรื่องแรกเลยคือกำลังจะสื่อสารถึง สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณการเดินทางครั้งใหญ่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะเพราะม้ากำลังวิ่งนั่นหมายความถึงการเติบโตการเปลี่ยนแปลงการก้าวหน้าค่ะนะคะมามาดูเรื่องแรกก่อนเลยคือเรื่องการเงินค่ะนะคะการเงินเป็นไพ่ตำแหน่งนี้หมายความว่าการเงินจะมีเข้ามาจากการช่วยเหลือการอุปถัมภ์นะคะเพื่อนฝูงสังคมผู้คนนะคะความความมีเสน่ห์ค่ะนะคะฉะนั้นเนี่ยการเงินของคุณจะมาจากคนอุปถัมภ์ความมีเสน่ห์ของคุณค่ะคนช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะใครเป็นนักธุรกิจการค้าการขายจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้คนทำให้คุณได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำทำกำไรได้เตรียมเลี้ยงฉลองได้เลยเพราะไพ่ใบนี้ยังหมายถึงความสำเร็จนะคะความสำเร็จการเลี้ยงฉลองฉะนั้นเตรียมรับเงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นได้เลยค่ะใครเป็นลูกจ้างข้าราชการก็เตรียมรับเงินเบิกตกหล่นหรือเงินพิเศษต่างๆค่ะนี่ก็คือในส่วนของการเงินค่ะมาดูในส่วนของมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมกันบ้างเป็นยังไงไพ่ใบนี้ค่ะคุณมักจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้คนผู้คนมักจะนะคะเอ็นดูคนอุปถัมภ์คุณค่ะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีเพราะไพ่ใบนี้จะเห็นว่านะคะผู้หญิงที่คุมสิงห์นั่นหมายความว่าคนเกรงใจคนเชื่อถือคุณคุณมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับผู้คนนะคะและตัวคุณเองจะมักจะมีสภาวะเป็นผู้นำนะคะผู้นำหญิงแกร่งนะคะหญิงแกร่งนั่นเองนะมีจิตใจที่ดีมีความเมตตานะคะเห็นอกเห็นใจคนอื่นนั่นเองนะคะฉะนั้นก็จะทำให้เพื่อนฝูงสังคมค่อนข้างรักคุณช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณได้ดีนะคะใครเป็นนักธุรกิจการค้าการขายจะเจรจาต่อรองใดๆก็มักจะประสบความสำเร็จได้รับการช่วยเหลืออย่างดีมาดูในส่วนของเจ้าที่เจ้าทางบุตรบริวารกันบ้างโอ้โหเจ้าที่เจ้าทางดีมากเลยนะคะและตำแหน่งนี้ยังหมายถึงตำแหน่งอสังหาริมทรัพย์บ้านถิ่นกำเนิดด้วยฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะคะกลับบ้านเก่าไปเยี่ยมพ่อแม่บุพการีของคุณก็ได้หรือนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และหมายถึงความรู้ปัญญาโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เรียนรู้ สิ่งใหม่ๆนะคะหรือรวมถึงนะได้นะคะได้หาวิชาความรู้เพื่อมาใช้ในงานนะคะ นะคะไพ่ใบนี้ตกอยู่ในตำแหน่งที่อยู่อาศัยด้วยฉะนั้นช่วงนี้ค่ะคุณก็มักจะมีความคิดเรื่องที่อยู่อาศัยมีความคิดเกี่ยวกับ บ้านอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินด้วยนะคะช่วงนี้นะคะและคุณก็จะมีไอเดียความคิดที่ดีมากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรเจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาคุ้มครองค่ะคุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับนะคะอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะมามาดูในส่วนของบุตรบริวารกันบ้างค่ะนะคะ ในส่วนนะคะขออภัยในส่วนนี้ค่ะตำแหน่งของ ความรักความสัมพันธ์ใครที่มีโสดโสดอยู่นะคะใครโสดอยู่นะความรักจะเป็นลักษณะบางครั้งค่ะยังไม่เปิดเผยยังไม่ชัดเจนสำหรับใครที่โสดอยู่ฉะนั้นช่วงนี้จะมีความรักลักษณะนะไม่เปิดเผยไม่ชัดเจนกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะฉะนั้นอย่าคิดมากอย่าวิตกอย่าไปแคร์อะไรมากค่ะช่วงนี้ถ้ามีความรักลักษณะแบบนี้คุณอย่าเพิ่งเอาหัวใจคุณไปให้กับคนคนนั้นค่ะค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะถ้าเกิดถ้าเกิดเขาไม่ชัดเจนก็อย่าไปแคร์เขามากนะคะเพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์เพราะคุณมีเกณฑ์จะเจอคนหลากหลายคนเข้ามาในชีวิตดวงชะตาคุณยังไม่ได้หยุดแค่นี้นะคะสำหรับชาวราศีตุลเป็นคนเจ้าเสน่ห์อยู่แล้วมหาเสน่ห์อยู่แล้วฉะนั้นนะคะใครเข้ามาไม่ชัดเจนอย่าไปเครียดกับเขาและก็อย่าไปกังวลค่ะนะคะค่อยๆเรียนรู้ไปสำหรับคนที่โสดเพราะนะคะบางครั้งคุณมักจะคิดอยู่กับเรื่องความรักกังวลอยู่กับเรื่องความรักอยู่ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีคนรักอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วเป็นยังไงช่วงนี้มักจะหงุดหงิดง่ายคิดมากนั่นเองนะคะอะไรปล่อยปล่อยได้ก็ดีค่ะนะคะปล่อยให้คนรักเราเขามีโลกส่วนตัวบ้างค่ะอย่าไปคิดมากอย่าไปนะคะเจ้าจี้เจ้าการหรืออยากให้เขาทำสิ่งนู้นสิ่งนี้เพราะเราไม่สามารถที่จะให้คนทุกคนเป็นในในสิ่งที่เราต้องการได้ให้ ย้อนกลับมาดูตัวเราเองค่ะช่วงนี้อาจจะเป็นจังหวะที่ดีนะคะตัวคุณเองก็อาจจะเป็นจังหวะที่มาดูแลรักษาจิตใจเราค่ะนะคะดูแลตัวเองนะคะดูแลความสวยเราค่ะดูแลร่างกายเราค่ะออกกำลังกายสวดมนต์ไหว้พระค่ะก็จะเสริมโสนะคะเสริมเรื่องความรักนะคะหรือชวนคนรักกัน ไปทำบุญร่วมกันค่ะความรักความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นนะคะอะมาดูในเรื่องของการงานบ้างค่ะการงานขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยฉะนั้นคุณอาจจะเคยอธิษฐานจิตเรื่องเกี่ยวกับการงานคุณกำลังจะได้รับ ข่าวดีเรื่องการงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะพาประทานพรฉะนั้นช่วงนี้ค่ะเป็นจังหวะที่คุณอาจจะนะคะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระภาวนาจิตไว้ค่ะก็จะทำให้คุณมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์พลุ่งพล่านก็จะต่อยอดให้ธุรกิจการค้าการขายของคุณดีขึ้นหรือทำบุญค่ะก็จะเสริมในเรื่องของงานธุรกิจการค้าของคุณค่ะสำหรับใครที่เป็นนักธุรกิจนะคะช่วงนี้เป็นจังหวะที่อาจจะเป็นช่วงของการเรียนรู้หาข้อมูลศึกษานะคะสิ่งใหม่ๆนะคะเพื่อที่จะได้นะคะมีไอเดียความคิดเอาไปต่อยอดในธุรกิจการค้าการขายให้กับคุณค่ะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นหมายความว่าจะต้องกลับมาดูตัวเองมาสวดมนต์มาทำบุญนะคะหรืออาจจะเป็นจังหวะที่เกี่ยวกับการเรียนรู้หาวิชาความรู้ใหม่ๆเพื่อมาต่อยอดให้กับธุรกิจของคุณนั่นเองนะคะสำหรับใครที่เป็นนักธุรกิจนะคะ สำหรับใครที่เป็นลูกจ้างข้าราชการช่วงนี้จะทรงๆเหมือนเดิมค่ะผู้หลักผู้ใหญ่ยังเอ็นดูรักใคร่คุณดีอยู่นะคะมานะคะมาดูไพ่สรุปค่ะไพ่สรุปภาพรวมช่วงนี้ค่ะอะไรที่คุณมีปัญหาต่างๆจะคลี่คลายจะแก้ไขได้หมดเลยไม่ต้องห่วงค่ะนะคะอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวเลขกันบ้างค่ะดาวที่ส่งผลนะคะเป็นดาวนะคะราหูนะคะดาวเราจะมาดูดาวใหญ่ก่อนนะคะดาว ใหญ่นะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เลยคือราหูค่ะ ส่วนวันที่ สิบแปด เป็นดาวพระอาทิตย์มีการเดินนะคะ ซึ่งพระอาทิตย์เนี่ยตกอยู่ในนะคะลัคนาราศีตุลเลยเดินมาอยู่ที่ราศีตุลนะคะ ส่งผลเรื่องอะไร เงินค่ะ เพราะ ดาวอาทิตย์อยู่ในภพของการเงินอยู่นะคะ และเดินมาคุมอยู่ในลัคนาราศีตุลด้วยนะคะ นั่นส่งผลเรื่องอะไร อำนาจชื่อเสียงเกียรติยศ บารมีและส่งผลด้านนะคะอ่ะความคิดสร้างสรรค์ไอเดียนะคะ ไอเดียความฉลาดให้กับคุณค่ะ ช่วงนี้คุณจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์เยอะแยะไปหมดเลยค่ะนะคะ ฉะนั้นเนี่ยนะคะ คุณจะมีไอเดียในการหาเงิน มีไอเดียที่จะทำธุรกิจขยายกิจการได้เยอะอีกเยอะเลยนะคะ นี่คืออิทธิพลของดาวอาทิตย์ค่ะ ค่ะ และดาวอาทิตย์เนี่ยตกอยู่ในภพการเงินลาภะคือโชคลาภการเงินด้วยนะคะ ฉะนั้นคุณจะมีการเงินเข้ามาแบบเป็นก้อนแบบฉับพลันเลยนะคะ บางครั้งค่ะการเงินตัวนี้มาจากอะไร มาจากสิ่งที่คุณลงทุนและผลประกอบการหรือกำไรมันเกิดเห็นดอกผลในช่วงเดือนนี้จนถึง สาม เดือนข้างหน้าค่ะ ไตรไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะคะ นี่ก็คืออิทธิพลของดาว ฉะนั้นดาวอาทิตย์ก็ดีดาวราหูมันเดินนะคะ ส่งผลระยะยาวตลอดทั้งปีเลย ส่งผลต่อชะตาของชาวราศีตุลนะคะ เรามาไล่ตั้งแต่การการงานเรื่องแรกก่อนเลยค่ะ การงานนะคะ การงานอยู่นะคะ กัมมะนะคะ มีดาวที่นะคะ เป็นดาวที่มีอิทธิพลก็คือดาวจันทร์ค่ะ ซึ่งดาวจันทร์ก็เป็นดาวที่ตกอยู่ในกุมมะ ปดุมมะ ซึ่งเป็นดาวการเงินเช่นเดียวกัน ฉะนั้นการเงินของคุณจะมาจากอะไร การพูดจา คนอุปถัมภ์เสน่ห์ของคุณค่ะนะคะ นอกจากนี้ค่ะ การเงินของคุณนะคะ มันมาพร้อมกับงานด้วยมันนะคะ ฉะนั้นดาวอังคารเนี่ยมันตก ดาวอังคารเนี่ยตกอยู่ในตัวตนของคุณนะคะ และก็มีดาวอาทิตย์ตกอยู่ในตัวตนของคุณ และดาวพระพุธตกอยู่ในตัวตนของคุณค่ะ เขาเรียกว่าเดินจรมาอยู่ในลัคนานั่นเอง ส่งผลอะไร ส่งผลขยันค่ะ จะทำให้คุณมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ลงมือทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ขยันเป็นพิเศษเลยทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ การเจรจาอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะ เพราะดาวพระพุธหมายถึงการพูดจานะคะ พูดจาแล้วคนรักคนหลง พูดจาแล้วเป็นมหาเสน่ห์ พูดจาแล้วนะคะ ประสบความสำเร็จ พูดจาแล้วทำทำเงินให้กับคุณ โดยเฉพาะหากคุณทำงานเกี่ยวกับผู้คนก็จะประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะ เพราะก็จะทำให้คนชอบนะคะ ถ้าเกิดยิ่งคุณทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีออนไลน์ ก็มักจะมีชื่อเสียงเกียรติยศ หรือเป็นที่รู้จักโด่งดังไปทั่วโลกได้นะคะ นี่คืออิทธิพลของนะคะ ดาวพุธและมี ดาวอาทิตย์ที่นะคะ เป็นดาวนะคะ เกี่ยวกับโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ การเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ ฉะนั้นก็จะส่งผลต่อชะตาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่รวมถึงนะคะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆด้วยนะคะ ในดวงชะตาค่ะ ฉะนั้นการงานค่ะโดยภาพรวมแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกี่ยวกับงานขยายกิจการไปทั่วโลกเป็นที่รู้จักนะคะ เพราะดาวราหูเป็นดาวแห่งต่างประเทศค่ะ ดาวแห่งต่างประเทศและยังหมายถึงอะไรอีกดาวราหูยังหมายถึง sixth sense พิเศษไอเดียความคิดสร้างสรรค์และตกอยู่ใน ภพของปุตตะปุตตะคือบุตรและบริวารฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะมีบุตรบริวารนะคะใครบุตรบริวารช่วยเหลือนะคะบุตรบริวารเนี่ยค้ำชุนให้ประสบความสำเร็จนะคะอ่าใครเป็นนักธุรกิจบริวารคุณผ่านนำพาธุรกิจของคุณให้นะคะขยายกิจการไปทั่วโลกหรือโด่งดังไปทั่วนั่นเองนี่ก็คืออิทธิพลของบุตรบริวารนอกจากนี้แล้วนะคะภพ ปุตตะยังหมายถึงนะคะ อ่ายังหมายถึงโอกาสใหม่การ การ อ่าโอกาสใหม่และก็สิ่งใหม่ๆด้วยนะคะฉะนั้นนะชะตาของชาวราศีตุลจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยโอกาสใหม่ๆด้วยไม่ว่าจะเป็นงานนะคะและนอกจากนี้ค่ะมันตกอยู่ในภพ อ่าดาวเสาร์อยู่ด้วยซึ่งดาวเสาร์ก็มีอิทธิพลส่งผลเรื่องอะไรเรื่อง ที่อยู่ถิ่นอาศัยค่ะฉะนั้นคุณจะมีเกณฑ์นะคะที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่ถิ่นอาศัยอสังหาริมทรัพย์นะคะบ้านช่องนะคะช่วงนี้คุณอาจจะบางคนอาจจะเปลี่ยนชีวิตเลยได้ย้ายที่อยู่อาศัยใหม่นะคะหรือ move ตัวเองไปอยู่ต่างประเทศนะคะหรือมีครอบครัวต่างประเทศก็ได้ได้หมดเลยหรือต่างถิ่นทางไกลได้ มีอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินอยู่ต่างประเทศหรือทางไกลนะคะนี่ก็คืออิทธิพลของดาวค่ะที่ส่งผลด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะทั้งนี้ค่ะดาว อ่าดาวราหูก็ดีค่ะนะคะดาวดาวพระเสาร์ก็ดีที่มันโคจรมาเจอกันและบวกกันส่งผลด้านนะคะ สิ่งที่คุณนะคะอ่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็นำพาเรื่องอสังหาริมทรัพย์มาให้กับคุณด้วยนะคะและก่อนที่จะเจออสังหาริมทรัพย์อะนะคะอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยมันจะเป็นดาวเสาร์ที่นะคะคุณมักจะทำอะไรเป็นระบบ ระเบียบแบบแผนด้วยความเป็นระบบ แบบแผนของคุณเนี่ยแหละของอิทธิพลของดาวส่งผลด้านความเครียดวิตกกังวลด้วยฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังความวิตกกังวลเกี่ยวกับบุตรบริวารค่ะบางครั้งคุณก็มักจะคิด อ่าวิตกกังวลหรือเครียดเกี่ยวกับบุตรบริวารรวมถึงงานอยู่ด้วยนะคะนะคะค่ะนี่ก็คืออิทธิพลของดาวในการเครียดค่ะส่วนใหญ่ก็จะเครียดที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยบุตรบริวารงานค่ะนะคะนี่ก็คือมีทั้งด้านดีและด้านที่อาจจะต้องอ่าระมัดระวังนะในเรื่องของความเครียดค่ะเพราะมันอาจจะส่งผลด้านสุขภาพได้ด้วยนั่นเองนะคะอ่ะมาดูต่อนะคะนี่ก็คือในเรื่องของการงานนะคะงานเนี่ยโดดเด่นมากเลยก็คือนะคะชื่อเสียงเกียรติยศความสำเร็จการขยายการเติบโตโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะฉะนั้นใครที่ว่างงานมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นใหม่ได้มีได้เจองานใหม่ที่ถูกใจใครที่ทำงานอยู่แล้วคุณก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานที่ดีขึ้นหรือได้รับ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ นี่ก็คือในเรื่องของการงานสำหรับในเรื่องของการเงินโชคลาภนะคะ การเงินโชคลาภเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับงานนะคะอ่ะฉะนั้นการเงินของคุณค่ะจะมาจากอะไร มาจากตัวคุณเอง มาจากผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์มาจากงานของคุณค่ะ มาจากบุตรบริวารของคุณด้วยนะคะ และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยค่ะ ก็ส่งผลนะ ฉะนั้นการเงินของคุณจะมาจากโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การเดินทางไกลต่างประเทศค่ะ ต่างประเทศนะคะ หรือ ต่างถิ่นค่ะ ได้หมดเลยนะคะ นี่ก็คือในเรื่องของการเงินที่จะเข้ามา ฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ โชคลาภเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะคะ จากอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์นั่นเองส่งผลในเรื่องของความเฉลียวฉลาดของคุณนำพาให้คุณได้โชคได้ลาภได้เงินเข้ามานะคะ ฉะนั้นวิธีการช่วงนี้ค่ะ เปิดรับพลังงานดีๆก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระหมั่นทำบุญค่ะ ก็จะเป็นการเสริมบารมีในเรื่องของบุญกุศลและโชคลาภให้กับคุณค่ะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ไม่ว่าคุณจะอาชีพอะไร ก็มีเกณฑ์รับโชคก้อนใหญ่เช่นเดียวกันค่ะนะคะอ่ะมาดูในส่วนของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ในเรื่องของปัตตนินะคะ คู่ครองนะคะ ฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งของปัตตนิหรือคู่ครองเล็งมาในดวงชะตาของคุณด้วย ฉะนั้นชะตาคุณมักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เจ้าเสน่ห์นะคะนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มักจะมีคนรักนะคะ ถ้าใครโสดอยู่ก็มักจะมีความรักหลายครั้งนะคะ ผ่านการมีความรักหลายครั้งเพราะด้วยความเจ้าเสน่ห์นะคะ บางครั้งนะคะ ตัวชะตาของคุณเองเนี่ยมักจะเป็นคนที่ชอบคิดเรื่องหาเงินนะคะ เรื่องงานค่ะ ก็เลยลืมดูแลคนรักคุณไปเลยนะคะ บางครั้งนะคะ ฉะนั้นชะตาของคุณเนี่ยนะคะ จะเกี่ยวข้องกับความรักการเงินเข้ามาพัวพันกันเสมอ เพราะคู่ครองคุณเล็งมาที่ดวงชะตาของคุณและตำแหน่งของคู่ครองคุณเนี่ยตกอยู่ในภพของนะคะของดาว อังคารค่ะ และตอนนี้ดาวอังคารดาว ดาวอังคารเนี่ยมาเดินกุมอยู่ในลัคนาของคุณด้วย ส่งผลด้านอะไร ระวังความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆหรือใจร้อนนะคะ ใจร้อนนะคะสำหรับใครที่มีคนรักอยู่แล้ว ระวังใจร้อน ระวังคิดมาก ระวังกังวลค่ะ ตรงนี้จะส่งผลนะคะ ในช่วงระยะสั้นๆค่ะให้เราคิดมาก ให้เรากังวลเกี่ยวกับคู่ครอง วิธีแก้คืออะไร สวดมนต์ไหว้พระและก็นะคะ ถ้ามีคู่ครองอยู่แล้วมั่นใจกันไว้ก่อนค่ะ อย่าไปคิดมากนะคะ อย่าไปฟังเสียงคนอื่น ให้คุณมั่นใจนะคะในความรักของคุณไว้นะคะ ก็ให้คิดไว้ก่อนเลยว่านะคะ อ่า สิ่งที่เจอระหว่างคุณกับเขามันไม่ใช่สิ่งบังเอิญแน่นอน มันก็เป็นบุญบุญบารมีที่มาเจอกันค่ะ ก็ให้คิดบวกๆไว้ค่ะ ถ้าเกิดสำหรับใครที่มีคู่ครองนะคะ ค่ะ นะคะ มันก็จะนำพาให้ความรักของคุณน่ะราบรื่นนะคะ ให้คิดบวก บวกๆกันไว้ค่ะสำหรับใครที่มีความรักอยู่นะคะอย่าไปคิดคิดน้อยอะไรมากมายค่ะนะคะอันนี้ก็คืออิทธิพลยังไงก็แล้วแต่นะคะในส่วนของคู่ครองคุณยังมีดาวพฤหัสอยู่ด้วยก็มักจะนำพาให้ความรักของคุณเนี่ยยังราบรื่นอยู่ยังไม่มีปัญหาอะไรเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกจากนี้ยังดาวพฤหัสยังเป็นดาวแห่งนะเหตุผลดาวแห่งบุญกุศลนะคะมาเจอกันครั้งนี้ก็มาจากบุญกุศลนะคะนี่ก็คือในเรื่องของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะฉะนั้นนะคะใครโสดก็จะเจอคนที่ถูกใจนะคะทางไกลต่างประเทศต่างถิ่นนะคะสำหรับใครที่มีคู่ครองแล้วความรักยังดีอยู่นะคะแค่ระวังความคิดมากระวังอารมณ์ร้อนนะคะอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวแค่นั้นเองเป็นระยะสั้นๆนะคะเพราะอิทธิพลของดาวอาทิตย์ค่ะเพราะมันตกอยู่ในนะมันเดินมาตกอยู่ในลัคนาของชาวราศีตุลก็ส่งผลเรื่องอารมณ์ร้อนโมโหหงุดหงิดง่ายตรงนี้ต้องระวังนะคะอ่ะนี่ก็คืออิทธิพลของดาวที่เดินและส่งผลนะคะสำหรับชาวราศีตุลซึ่งดาวอาทิตย์ก็ดีดาวพุธอังคารนะคะจะอยู่ขออภัยค่ะนะคะจะอยู่ระยะสั้นๆค่ะนี่ก็คือการพยากรณ์ของชาวราศีตุลค่ะเราคงแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ